สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด สาม ไร่ค่ะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีต น้ำไฟเข้าถึงค่ะทุกท่าน ภายในแปลงมีบ่อน้ำกว้าง ห้าสิบ ตารางวา เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยนะคะ แปลงนี้ ที่ดินแปลงสวยค่ะ ทำบ้านสวนได้ ทำโคกหนองนาได้นะคะ อากาศดีวิวสวยเป็นส่วนตัวค่ะ วิวภูเขาและกังหันลมนะคะ วิวท้องทุ่งนาเขียวขจีด้วยค่ะทุกท่าน ธรรมชาติสุดๆเลยทีเดียว และที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะ สามไร่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท อยู่ที่ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าชมพื้นที่แปลงจริง หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ นัดหมายเข้าชม นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ